ชมนะจะตัวเล็กตัวใหญ่นะไม่สำคัญนะคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นเนี่ยสำคัญนั่นก็คือสุขภาพโดยเฉพาะกระดูกนะฮะสำคัญมากๆเลยทีเดียวนะฮะหลายคนบอกว่าไม่อยากจะฟังในเรื่องพวกนี้เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่แบบว่ามันไกลตัวไม่นะฮะใกล้ตัวทุกคนนะฮะใกล้ตัวทุกคนเพราะว่าเมื่อวันหนึ่งวันใดมันเกิดปัญหาขึ้นมาเวลาจะต้องผ่าตัดใช้ค่าใช้จ่ายสูงเวลามันจะต้องผ่าตัดต้องหาโรงพยาบาลที่เก่งเรื่องนี้โดยเฉพาะและเวลาที่เราเนี่ยจะดูแลสุขภาพอย่างไรให้มันแข็งแรงโดยเฉพาะน้ำในจอยของกระดูกเนี่ย
อ่า ค่ะ อืม อ่า
จะต้องดูผลิตภัณฑ์ที่ดีและมีคุณภาพด้วยวันนี้มาแล้วกับผลิตภัณฑ์อะไรฮะ
ค่ะ Zenraly ค่ะตัวนี้นะคะ Zenraly เขามีส่วนช่วยในเรื่องของข้อต่อแล้วก็เรื่องของกระดูกต้องถามแม่ก่อนแบบนี้ว่าแม่มีอาการไหมแบบเดินขึ้นบันไดเนี่ยบริษัทเรามาหลายๆชั้น
ไม่ต้องเดินขึ้นบันได
เดินที่ไหนก็มีกรอบแกรบ
มันกรอบตั้งนานแล้ว
<laughs> เนี่ยมันเป็นกันหลายคนนะคะอย่าง
ไม่ยกขาเบาๆจะกรอกเลยอ่ะ
มันมีเสียงออกมาใช่ไหมคะแต่ว่า
เนี่ย
มันมีเสียงแต่ว่าเราอาจจะไม่ค่อยรู้สึกเจ็บเนาะแม่เนาะ
ไม่รู้สึกเจ็บ
ไม่รู้สึกเจ็บ
ไม่รู้สึกเจ็บแต่รู้ว่าเราชราแล้ว
<laughs> มันเป็นตัวบ่งบอกได้เลยว่าเราเริ่มอายุมากขึ้นพอเราเริ่มอายุมากขึ้นเนี่ยส่วนต่างๆในร่างกายมันก็เสื่อมโทรมลงไปนะคะมันก็มีส่วนช่วยทำให้ข้อต่อของเราเนี่ยมันเสื่อมตามไปด้วยอย่างที่แม่บอกเลยมีเสียงกรอบๆอ่ะ
เนี่ยเห็นไหม นะเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
มาแล้วมาทุกวันหนูได้ยินบ่อยมากเลยนะ
เนี่ยกลอกกลอกเนี่ย
ใช่แสดงว่าคุณนะคะกำลังเสี่ยงนะคะเป็นโรคเริ่มแรกของโรคข้อเข่าเสื่อมตอนแรกเนี่ยมีเสียงกรอบแกรบอาจจะยังไม่เจ็บแต่ถ้าผ่านไปนานๆพอเราเจ็บเนี่ยเราเริ่มถึงจะมารู้สึกตัวเองอย่าให้ถึงวันนั้นนะคะ
เพราะเรารู้ไหมว่าทำไมมันถึงเจ็บ
ทำไมแม่
เพราะน้ำในจอยที่มันต้องสัมผัสเนี่ยมันหายไปหมดแล้วพอมันหายไปมันก็ทีนี้กระดูกก็เจอกับกระดูก
อ๋อมันหายไป มันชนกัน
พอกระดูกก็เจอกับกระดูกเสร็จปั๊บเนี่ยมันจะเจ็บพอเจ็บมากๆก็ทรมานพอทรมานมากๆก็ไปหาหมอทีนี้ต้องผ่าตัด
อ๋อ ใช่ โอ้ยอันนี้อาการหนักนะ
ค่าใช้จ่ายสูงเลยแต่จริงๆไอ้พวกนี้มันแก้ได้
ค่ะ อืม
มันแก้ได้ด้วยการรับประทาน
ถูกต้องจริงๆเนี่ยการรับประทานถ้าเป็นอาหารธรรมดาธรรมชาติทั่วไปก็เป็นพวกอกไก่หรือว่าเป็นพวกไก่หรือพวกกระดูกต่างๆใช่
ข้อไก่ข้อไก่แต่ทีนี้ใครจะกินข้อไก่ได้ทั้งวัน
แล้วคนเป็นเกาอะแม่เออ
<laughs> ใครจะกินซุปเปอร์ได้ทั้งวันน่ะมันเป็นไปไม่ได้อ่ะ
คนเป็นเกาก็กินไม่ได้อีกนะคะเพราะฉะนั้นก็ต้องหาอะไรที่มันมีความใกล้เคียง
ถูกต้องนะฮะ มันต้องเสริมเข้าไป
ใช่ อย่างตัวนี้เลยนะคะ Zenraly เขามีส่วนประกอบนะคะที่มาจากทั้งพืชผักผลไม้วิตามินและส่วนประกอบหลักของเขาเลยนั่นก็คือคอลลาเจนแต่ต้องเป็นคอลลาเจน type 2 ด้วย จริงๆคอลลาเจนเนี่ยมันมีหลายชนิดเลยมีหลายเกรด
หลายเกรดค่ะ มีหลายเกรดเกรดถูกเกรดกลางเกรดดีเกรดดีมาก
ถูกต้อง
และเกรดไหนที่มันเหมาะกับกระดูกเกรดไหนที่มันเหมาะกับผิวต้องรู้ด้วยนะฮะ
อ่า ใช่
ไม่ใช่กินมั่วนะฮะ
<laughs> กินผิดมันก็ไม่เสริม
เห็นว่าเป็นคอลลาเจนคอลลาเจนก็กินไปหมดไม่ใช่นะฮะมันมีสำหรับเสริมกระดูกด้วยแล้วก็เสริมผิวด้วยนะฮะ
ใช่ แต่ว่าอย่างที่เสริมในเรื่องของกระดูกเลยก็คือเป็นคอลลาเจน type 2 อย่างที่เขาใส่มาในตัว Zenraly ตัวนี้นะคะ เพราะว่า type 2 เนี่ยเขาจะมีมากในกระดูกอ่อนแล้วก็หมอนรองกระดูก จุดที่พิเศษมากๆคือคอลลาเจน type 2 เนี่ยมันเป็นส่วนผสมหลักของเขา แล้วก็เป็นตัวที่ไปช่วยเพิ่มน้ำหล่อเลี้ยงในกระดูก แก้ปัญหาได้ตรงจุดเลยทำให้จอยตามข้อแล้วก็กระดูกกลับคืนมานะคะ ข้อดีของคอลลาเจน type 2 เนี่ยก็คือช่วยซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอของข้อต่อได้ กระตุ้นการสร้างเซลล์ใหม่ให้เกิดขึ้น แล้วก็ไปช่วยเพิ่มระดับกรดไฮยาลูโรนิก ซึ่งกรดไฮยาลูโรนิกตัวนี้เป็นส่วนประกอบของน้ำในข้อต่อด้วยนะคะ
ถูกต้อง
แล้วก็ยังช่วยยับยั้งการทำลายน้ำเลี้ยงในข้ออีก เพราะฉะนั้นตัวนี้เหมาะมากๆสำหรับใครที่อยากจะหาตัวช่วยในเรื่องของการทำให้ข้อต่อนะคะ หรือว่าเสริมสร้างคอลลาเจนในร่างกายของคุณ
อืม
เพราะว่าถ้าคุณไปกินผิดประเภทเนี่ยไปบำรุงในเรื่องของผิวเนี่ยตัวนี้คือเขาจะบำรุงในเรื่องของกระดูกมากกว่า เพราะฉะนั้นเราต้องเลือกให้ถูกชนิดถูกต้องด้วยนะคะ
ถูกต้อง
และตัวนี้ส่วนประกอบหลักอีกอย่างหนึ่งของเขาก็คือ
อ่า
Zenraly จริงๆ Zenraly เนี่ยมันมีช่วงหนึ่งที่ฮิตมากเลยนะแม่ที่เขาเอามาปั่นกันกินอะเพราะว่ามันมีประโยชน์เยอะมากๆ
ฮะ อ๋อ
เพราะ Zenraly ตัวนี้นะคะเขาอุดมไปด้วยแคลเซียม แล้วก็ฟอสฟอรัสจะช่วยบำรุงกระดูกของเรา
อ๋อโดยตรงโดยตรง
โดยตรงเลย ตัวนี้มันธรรมชาติมากๆ
นะฮะ
เขาเลยมีช่วงหนึ่งนะคะฮิตมากที่เอาแบบว่า Zenraly เนี่ยมาปั่นกิน แต่ถ้าเราจะไปปั่นกินอย่างเงี้ยทุกวันมันไม่ได
มันก็ไม่ไหว้นะฮะ
ใช่แม่
ผลิตภัณฑ์ Zenraly ตัวนี้นะพี่เต๋าบอกเลยนะพอฟังปั๊บเนี่ยเหมาะสำหรับคนอายุประมาณ30 up ขึ้นไปคุณพ่อคุณแม่คุณลุงคุณป้าคุณน้าคุณตาคุณยายนะฮะเพราะว่าส่วนใหญ่ที่พี่เต๋ารู้จักมาแล้วก็เห็นมาตลอดก็คือจะมีปัญหาเรื่องของกระดูกเรื่องผิวพรรณเขาไม่ได้ซีเรียส
อ๋อ ค่ะ อ๋อ ค่ะ
คนอายุประมาณนี้เขาจะซีเรียสของเรื่องของกระดูกบางคนเนี่ยไปออกกำลังกายอยากจะออกกำลังกายให้สุขภาพดีวิ่งไปวิ่งมาปวดข้อปวดกระดูก
โอ้ ใช
บางคนขึ้นบันไดขึ้นบ้านชั้น2ชั้น3ปั๊บปวดข้อปวดกระดูกบางคนอย่างล่าสุดดาราท่านหนึ่งที่เป็นนักร้องจำได้ไหม
่ ค่ะ
ต้องผ่าตัดกระดูก
อ๋อ ใช่ใช
เดี๋ยวนี้มันมาได้ไม่ไวตามมันไม่ได้บอกว่าจะต้องเป็นเด็กแล้วจะไม่มีโรคเดี๋ยวนี้เด็กมีโรคเท่ากับคนอายุ30
่ อืม
40 50 60เหมือนกันหมดแล้ว
ค่ะ
เพราะว่าวันนี้เนี่ยเขามีนวัตกรรมนะครับคือตัว Zenraly ตัวนี้เนี่ยนะฮะออกมาให้เราได้รับประทานบำรุงกระดูกแล้วก็เพิ่มน้ำในจอยนะฮะ ลดการสัมผัสของกระดูกของเราเนี่ยนะฮะหรือใครที่เพิ่งผ่าตัดกระดูกหรือกำลังจะผ่าตัดกระดูกหรือใครที่ยังไม่ได้เป็นก็รับประทานได้
ใช่สำหรับตัวนี้เนี่ยเขาการันตีมาเลยนะคะว่าเป็นสินค้าที่ดีแล้วก็มีคุณภาพ ด้วยการคิดค้นสูตรโดยบริษัทห้างขายยาหอมจันโอสถ ผู้คร่ำวอดอยู่ในวงการสมุนไพรไทย แล้วก็อาหารเสริมมามากกว่า 30 ปี สินค้าตัวนี้ดีจริงๆนะคะ จนหลายๆคนเนี่ยเขาต้องบอกต่อ เพราะว่า Zenraly ตัวนี้เขาเปิดตัวมาได้ประมาณ 6 เดือน แล้วก็ไม่มีการโปรโมทนะคะ ไม่ได้ทำโฆษณาอะไรเลย แต่ว่ามีคนที่เขาเนี่ยได้รับผลตอบรับที่ดีมากๆ แล้วก็เป็นการบอกปากต่อปาก จนทำให้ตอนนี้กระแสดีมากจริงๆนะคะ ในเรื่องของความปลอดภัยก็มีมาตรฐานอย.แล้วก็มาตรฐาน GMP ด้วย วิธีทานง่ายๆค่ะ เช้า 1 เม็ดเย็น 1 เม็ดใครเป็นหนักก็ให้อัพเป็นเช้า 2 เย็น 2 นะคะ ง่ายๆแค่นี้เลย แต่ว่าให้ทานต่อเนื่อง ถ้าคุณทานแล้วหยุดเนี่ยมันไม่เห็นผล
ไม่ได้ค่ะของพวกนี้ต้องทานต่อเนื่องนะฮะเหมาะสำหรับคุณลุงคุณป้าคุณพ่อคุณแม่นะฮะ
อืม ใช่ ค่ะ
คุณน้าคุณตาคุณยายต้องรับประทานนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดสมมุติว่า เราทานไม่ต่อเนื่องเนี่ยมันก็เหมือน
อืม
มันก็เหมือนผลิตภัณฑ์เสริมอาหารน่ะมันต้องทานต่อเนื่องถ้าต่อเนื่องปั๊บเนี่ยมันก็จะเห็นผล
ค่ะ ใช่เลย
และถ้าเกิดทานตามที่เราบอกเนี่ยมันก็จะรู้สึกว่ามันจะดีขึ้นพี่บอกเลยว่าไอ้ของพวกนี้มันต้องทานเป็นประจำแล้วก็ทานอย่างต่อเนื่องแล้วก็หลายคนเนี่ยนะฮะมักจะไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยววันนี้กินพรุ่งนี้กินหรือซื้อตั้งไว้หน้ากระจกไม่ได้นะฮะต้องนำไปทานและวิธีการทานทำยังไงบ้างฮะ
อืม อ่า อ่า ค่ะ วิธีการทานก็คือง่ายๆค่ะอย่างที่บอกไปเลยเช้า1เม็ดเย็น1เม็ดนะคะใครเป็นหนักค่อยอัพเป็นเช้า2เย็น2ทานติดต่อไปเลยค่ะคุณถึงจะเห็นผลนะคะแล้วก็เขามีรีวิวมาด้วยนะคะสำหรับคนที่เขาทานแล้วก็เห็นผลมีการบอกปากต่อปากนี่เลยในไลน์นี้นะคะเขาก็จะมีการบอกว่าทานแล้วเห็นผลแล้วก็มีการซื้อไปทานแบบว่าต่อเนื่องด้วยนะคะเป็นการซื้อซ้ำก็ถือว่าเป็นรีวิวที่ออกมาจริงๆอันนี้ไม่ใช่เป็นรีวิวแบบเมคนะคะเป็นของจริงๆเลย
คือคนก็ซื้อจริงเอาไปทานจริงเขาไม่ได้ทำโปรโมทอะไรเยอะแยะมากมายเพราะถ้าเกิดเขาทำโปรโมทเยอะมากๆเนี่ยมันก็จะเป็นค่าใช้จ่ายที่ไปตกอยู่กับผู้บริโภค
อืม ใช
เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาอยากจะได้ในราคาที่มันพอดีสัมผัสได้แล้วก็ทานแล้วเห็นผลนะฮะวันนี้เขามาในรายการของเรานะคุณผู้ชมสำหรับตัวเซลลอรี่ตัวนี้เนี่ยฮะพี่เต๋าบอกแล้วว่าเห็นราคาแล้วปั๊บเนี่ยพี่เต๋าบอกเลยว่าสัมผัสได้ง่ายๆเลยไม่ได้แพงเลยฮะ
่ อืม ใช่ค่ะสำหรับวันนี้ Zenraly เข้ามาพร้อมโปรโมชั่นสุดพิเศษนะคะปกติ1กล่องนะคะจะมีอยู่30แคปซูลราคาปกติอยู่ที่790บาทแต่วันนี้พิเศษค่ะลดเหลือ590บาทเท่านั้นหรือถ้าคุณรับไปเลย2กล่องราคาเพียงแค่ 1,100 บาทหรือถ้าเป็น3กล่องนะคะซื้อในราคาพิเศษเหลือ 1,550 บาทและถ้าคุณรับไปเลย4กล่องนะคะลดพิเศษเหลือเพียงแค่ 1,950 บาทเท่านั้นสนใจโทรเข้ามาสอบถามกันก่อนได้นะคะที่เบอร์ 0645924246 ย้ำกันอีกรอบค่ะ 0645924246 นะคะหรือว่าจะ add ไลน์มาก็ได้ค่ะ @celery แต่ว่าต้องมีแอดนำหน้าด้วยหรือจะเข้าไปดูในแฟนเพจเพิ่มเติมก็ได้นะคะ @celerywin ค่ะ
คุณผู้ชมนะแต่กล่องเขาเป็นอย่างนี้นะฮะกล่องของเซอรี่ก็จะเป็นอย่างนี้นะฮะแล้วก็แกะออกมาเนี่ยนี่เลยจะมีอย่างนี้นะคุณผู้ชมนะเป็นแคปซูลนะฮะ
อืม
อยู่ในซองสีทึบนะคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เก็บไว้ให้ดีๆด้วยเช่นเดียวกันนะฮะแล้วก็ที่สำคัญยิ่งไปกว่านั้นทานตามที่เราได้บอกด้วยนะฮะ
ใช่เช้าหนึ่งเย็นหนึ่ง
คุณ นะคะแต่ถ้าเกิดเป็นหนักก็เช้า2เย็น2ไปเลยนะฮะคุณลุงคุณป้าคุณน้าคุณตาคุณยายนะฮะอายุ30ขึ้นไปนะฮะใครที่ต่ำกว่านี้ไม่แนะนำแต่ถ้าเกิด30ขึ้นไปแล้วเริ่มจะมีปัญหาหรือยังไม่มีปัญหาก็รับประทานได้
ใช่ค่ะ ใช
เพราะขอ่งพวกนี้มันจะไปเสริมสร้างวันหนึ่งร่างกายไม่ผลิตแล้วเพราะฉะนั้นเราต้องเติมเต็มให้กับร่างกายนะฮะ
อืม ถูกค่ะแม่
ดูแลสุขภาพด้วยตัวของคุณเองนะด้วยเซลลอรี่คุณผู้ชมนะผลิตภัณฑ์ดีๆอีกหนึ่งตัวซึ่งมีโรงงานก็มี GMP เนี่ยพี่เต๋าบอกเลยว่าเป็นโรงงานที่ต้องได้มาตรฐานมาก
อ่า
มากถึงมากที่สุดนะฮะแล้วก็มีอย.ถูกต้องตามกฎหมายนะฮะไม่ได้มาใส่ซองขายเองไม่ใช่นะฮะ
<laughs>
อันนี้เขามีถูกต้องตามกฎหมายราคาไม่ได้แพงราคาจับต้องได้ใครซื้อเป็นของขวัญของฝากให้คุณพ่อคุณแม่คุณลุงคุณป้าคุณน้าคุณตาคุณยายก็ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะฮะหรือถ้าคุณลุงคุณน้าคุณตาคุณยายเนี่ยอยากจะสั่งซื้อสามารถโทรมาอีกรอบหนึ่งนะที่เบอร์อะไรฮะ
ค่ะ โทรมาได้เลยนะคะที่เบอร์ 0645924246 ย้ำกันอีกรอบค่ะ 0645924246 แล้วก็ส่งฟรีด้วยนะคะ หรือถ้าใครสนใจอยากจะสอบถามก่อนก็สามารถ add ไลน์มาสอบถามได้ค่ะ ที่ @Zenraly นะคะ มีแอดนำหน้าด้วย หรือว่าจะเข้าไปดูในแฟนเพจก็ได้ค่ะ @CelleryWin ค่ะ
คุณผู้ชมนะรีบโทรเข้ามานะฮะหลายคนบอกว่าเอ้ยเดี๋ยวค่อยรอเดี๋ยวค่อยรอไม่ได้นะฮะบางสินค้าขายดีแล้วก็มีจำนวนจำกัดบางทีของหมดต้องรออีกหลายหลายสัปดาห์บางสินค้ามีแค่ครั้งเดียวแล้วก็พี่เต๋าเคยเจอ
ค่ะ
สินค้าบางตัวมันดีมากพอมีปั๊บเดียวมันก็คือจบเลยไงเขาขายเซตเนี้ยหมดแล้วต้องรออีกประมาณ
อ้าว โห
3-4 เดือนเพราะว่าเป็นบางตัวมันเป็นสินค้านำเข้า
โอ้โห รอนานเลย
ถูกต้องนะคุณผู้ชมรีบโทรมานะคุณผู้ชมตามเบอร์ที่ขึ้นด้านล่างนะฮะใครที่จดไม่ทันถ่ายรูปไว้ก่อนนะฮะถ่ายรูปไว้ก่อนเลยนะฮะแล้วก็
ค่ะ
add ไลน์มาหรือโทรมาได้เลยคุณผู้ชมนะฮะ Zenraly นะฮะบำรุงกระดูกนะฮะกระดูกจอยตามข้อต่างๆใครจะผ่าตัดกระดูกใครจะนะฮะให้ร่างกายของเราเนี่ยแข็งแรงอายุเยอะนะฮะแล้วก็มันปวดข้อปวดกระดูกตัวนี้ใครที่ชอบนวดชอบเมื่อยพี่ก็เชื่อว่าตัวนี้ช่วยได้ด้วยเช่นเดียวกันนะฮะเพราะว่าจะไปบำรุงกระดูกด้วยเช่นเดียวกันนะฮะ
อืม ค่ะ